ตามมา มีเพื่อนก็คือน้ำตา ว่าที่แม่ยาก็บ่เห็นใจ เป็นศิลปินฝากชีวิตไว้กับมัน ดิ้นรนลำบากยากไร นั่งไปนอนไป กับรถหมอลำ แม่ไอ้รักบ่ได้ ลูกสะใภ้เห็นกินลำกิน ศักดิ์ศรีไต้ต่ำจำ เพิ่นตัดสินว่ามีค่าพอ แห่งคิดแห่งเหงา อุกอังเอาหัวใจเด้นอ สายป่านพัดขาดทนรอ มีแต่ความท้อกับชีวิตรายวัน ได้โชคเข้าข้างศรัทธาจ้างได้พอมี ได้ยืนอยู่บนเวทีแถมใส่ยศตรีส่งเสียงขับขาน วางวันค่ำคืน เห็นคณะอื่นขึ้นขี่รถผ่าน ความรู้สึกเยือกเย็นสถาน น้ำตาไหลผ่านหาดซอกหัวใจ สถานะหมอลำ มันก็พอสำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าลำเวทีพาตีนแต่เกิดไปยืมเกิดผู้ใจ ไต่หานคือมองอาศัย หลบมุมพักใจป้อนมายิ้มส่งแฟน หาโลกาสะบันหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอย ใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีเพราะอยากยอมสิแลน เมื่อใดหัวใจอุกอังแค่ลำก่อนบ่แม่นก็ต้องขออภัย สถานะหมอลำ มันก็พอสำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวที หาตีนแตกเกิบไปยืมเกิบผู้ชาย ไอ้มาคือหม่องอาศัย หลบมุมพักใຈ ปอนมายิ้มส่งแฟน หาก็พาสะบัน หน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอย ใจดวงน้อยต้องพึ่งพาสຽงแคน ออกหน้าเวที ปัญหาโจมตี ขออยากย้อนสิแลน มื้อใดหัวใจอูมันแค้น ลำก่อนบ่แม่น ก็ต้องขออภัย ขอบคุณขอบໃຈເດີ ນຳມາໄລນ້ຳໃຈ. ໂດຍແມ່ ລະມາບາດນີ້ລະພໍ່ລຸງເອີຍ ຂໍກາບທູລີນ້ອມ ຈອມພະທຳທີ່ຄອຍນຳ ຄຸນພະພຸດທີ່ເລີດລ້ຳ ໃຫ້ນຳຢູ່ຊ່ວຍສະໝອງ ບາດນາງລຳຢ່າຂັດຂ້ອງ ໃຫ້ສຽງຮ້ອງແມ່ນໄຫຼລຽນ ໂອ້ຍເດ້ນໍ ຄືດັ່ງກຽນແລ່ນກິ່ງ ໂອ້ຍລົງຫ້ວຍວ່າຮ້ອງສັ່ນເອີຍ ລະຢ່າໃຫ້ນາງໂສກັນຍາມຊິເອີຍນໍຂານໄຂ ສຽງໃຫ້ຫວານຈັບໃຈ ຖ້າ ผู้ฟังอยู่แคมหาง ละอรสารดอกคนหน่อยเสียงบ่พอ อย่าเฝ้า นาย ละแม่เอ้ยแม่ โอสาฟังผู้ขี้ให้กะสามพ่อผู้เพิ่นนี้ ละนางมาลำในมือนี้สิมีบ่ผู้สงสาร ท่านผู้ฟังอยู่ในงาน ให้ซอยเสียอีนางไว้ และกำลังใจผู้ฟังให้ สินำไปดอกเสริมใหม่ ละลำหลายปีหากสิได้ เสมือนดาม ผู้เพิ่นนี้ บุญนางมี โอ้ยหนอ โอ้ยละนา พี่น้องเอ้ย ผู้ข้าเองมีนามบอกว่าคำมุก แล้วก็ยังมีเอื้อยชื่อว่าคำมอน ขอบใจเด้อเอื้อย จะแม่นเจ้าผู้งามเนาะเอื้อยเนาะ
หลาคำมุก
แล้วก็ยังมีเอื้อยชื่อว่าคำมอน เอื้อยคำมอน
จังได๋อีหลาคือมาหาป๋าเอื้อย
คำมุกว่าคิดอยากชวนเอาเอื้อย ขึ้นไปหาอีพ่อกับอีแม่ แต่ว่าตะเว็นสวยแหละ ป่านนี้เอื้อยจอยคือบ่ทันเห็นมา
เอื้อยจอย
เอื้อยจอย เป็นจังไดคือตื่นสวยแท้มื้อนี้
คือจะย่างมาปนกันอยู่ไหนมื้อนี้
พ.ศ. 2504 พ่อใหญ่ลีตีกองประชุม ชาวบ้านได้เพิ่นมาชุมนุม เข้ามาประชุมที่บ้านพ่อใหญ่ลี ต่อไปนี้พ่อใหญ่ลีขอเป็นเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการได้เพิ่นสั่งมาว่า เด็กน้อยเกิดมาให้มันกินนมวัว ขนมเมียปาไว้ให้ผัวลูกกินนมวัว ผัวดูดนมเมีย คนฟังมีแต่คนอ้วนอ้วน หมอลำมีแต่คนจ่อยจ่อย จะอ้วนหรือจ่อยกันน้อยหลายส่ำกัน
โอ้ย เอื้อยจอย โอ้ จักเป็นเว้าอีหยัง
โอ้ย ข้าว่าจะเป็นผู้ใด ให้จับมือในอีนาง FC FC ข่อยพ้อเจ้าอยู่ในกระทู้ บ่แม่นน้องหน้าบ่ดิ เอ้ย น้องหน้าบ่ดิ
โอเค
น้องหน้าพาทั่วสมางามเธออีหลาบัดพ้อตัวจริง
โอเค
อันนี้อีจอยเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวเด้อ อีจอยนามสกุลอันลอยเซิง
นามสกุลเป็นตาฟังแล้วเพิ่น
อันซุมนี้อย่าคิดว่าเป็นนางเอกบ่แม่นเด้อ พี่นางเอก
ข่อยเป็นหยังสั่น
เป็นนางเอก
เอา
อันนี้นางรอง อีนั่นกะรอง รองเท้า ขึ้นมาแล้วน้อยสิว่านางเอกลำบ่เป็น
เอาลำติล่ะ
เห็นว่าหน้าตางามจังซี่กะลำม่วนอยู่ตัว ไอ อีห่ากูเก็บไฟสายเหีย ไฟสายกะมืด พะโล้เนี่ยมันของเจ้าของกะบ่พอ
ลำเลยลำ
ลานี่มาแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ย
เอาไปหยอกหลาน โอ้ย มาแล้วเด้อพี่น้อง หมอลำใหญ่ในวงการ หลานนี่เด้อ เป็นคนลำหาแม่นาง คนขาว จื่อไว้เด้อคนเฒ่านี่ล่ะเด้อนางเอก นับเป็นเด็กหนึ่งได้ลำแต่แนวหอดไต้คนกะย่องสัวแซว
ย่องว่าหยัง
งามตาบา
ไอ้จอย เพิ่นย่องว่าหยังนะ
ข้อยย่องเจ้าของ โอ้ย จังมามื้อหนึ่งแล้วไปลำอยู่เซโปน ผู้บ่าวโตนมานำ จังมันงามคือลิง จังมานางก็เลยถิ่มหนีไปลำบ้านใหม่
เพิ่นว่าจังได๋
โอ้ย ข้อยไปลำภาคใต้ผู้ชายเฒ่าพะแลนนะ ข้อยไปลำอยู่กำแค่ใหญ่จำปาสัก ผู้บ่าวซิ่งกันมักสักตายอยู่แคมป์ นก โอ้ย กะนกหันหลาบ่แม่นบักบวบดอก โอ้ย สาวอีนางก็ได้ย่านหนีไปลำวงใหม่ เดี๋ยวนี้มาอาศัยอยู่วงเพชรโพนทอง ลำกะลำบ่ได้
มันเป็นหยังล่ะถึงลำบ่ได้
มือกลองสีข่อยคู่คือ อันนี้เบิ้นบอกไก่ดอกมือกองกับผัวข่อยเอง มือคีย์บอร์ดกับผัวข่อยเอง มือกีตาร์กับผัวข่อยเอง มือบัดนี่ผัวเป็นไงเพ่ง
เอาเบิดวงอีหลีติเจ้านี่ โอ้ย เฮ้ยจอย
ขี้ฝุ่นเข้าตา อีหามึงคือได้ใบ 5,000 กูขึ้นมาคือบ่ได้พกพัน
โอ้ย เฮ็ดหยังกะละอายบ้านละอายเมืองพะแน่เอื้อย
ว่าสินะอายหยังเจ้าของเจ้าของตัว
โอ้ย เจ้าบ่อายแต่ข่อยอาย
โอ้ย สิอายหยัง มีหีติดตัวสามีเราทั่วแปดคันพุ้นตัว โอเค โอ้ย ว่ามา
โอ้ย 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 เอ้ย จบ
เฮ้ย มึงเป็นบ้าซะบ่ เออ มึงมอดไว้
อย่าเกา
เออ ว่าจังซั่นแน่ อีห่าเนี่ยมอดไว้ ไม่เว้ากับเป็น
มันบ่แม่น เกาอีหล่ะ
กูคันกูกะเกาตัว
เกาก็ไปเกาอีทางหลังพุ้นเด้เอื้อย
โอ้ย มึงก็เป็นบ้าปานนั้นผู้ตัว
โอ้ย เป็นบ้า
กูคันอยู่นี่ มึงสิมากูเกาก้นจะได้มันสิมีแฮง
โอ้ย จะแม่นสาดเอื้อยข่อยบ่จักอีหยัง ข่อยบอกว่าให้หันมาเกาทางนี้ อวยหน้ามาเกาทางนี้เอื้อย
โอ้ย มึงกะบ้าปานนั้นพุ้น กูคันอยู่นี่บ้านสนามไซ มึงสิกูขี่รถมาเกาอยู่คันแดงพุ้นตัว โอ้ย
ไปเกาอยู่เวที
เบิ่งคนแห่งบ้ากัน คันสมมุติเขาบ่บอกกูว่าให้เหมาเกาไป อันเหมาเราไปเกาอยู่อันนั้นนครเวียงจันทน์ได้ไหมเนี่ย
จะมา ถ้าสันเอาไปรถเอื้อย
ละ
มาจังไหน
อันหมู่สูสองคนสมามีแต่ผู้ขี้ร้ายแท้
โอ้ย ข่อยกะขี้ร้ายแล้วบ่งามคือเจ้าดอกเอื้อย
กะเสียใจนำอยู่ มันเกิดมาเป็นผู้ขี้ร้าย แต่ว่าข่อยเกิดมาเป็นคนงาม ข่อยกะภูมิใจในนั้น เขาจะเอาเงินมาให้อยู่ก่อน
โอเค
โอ้ย
โอเค
อย่าสิทวนกันปานนั้น
ลาคือหีใหญ่แท้ล่ะ
โอเค
อันนี้เขาบ่เอิ้นว่าหี มดลูก แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหย่อน เอา
ขอบใจหลายๆ เด้อ
5,000 นี่บ่ผู้เสือไล่บ่ให้บ่ คือว่าเว้าว่าสิให้กันอยู่
จังได๋ นี่แม่เล่ามาให้แล้ว เออ แม่
ผู้นี้บ่สิให้นะ บักกะโพดเท่าไหร่ก่อ 15,000 ข่อยคือมีแต่ 5,000
บ่ต้องกินดอก
คนบางคนบ่ได้ออกเงินก็เมา
ອັນນີ້ ເຈົ້າເລ່ນກັນເລື້ອຍ.
ໂອ້ຍ ອີແມ່ເອີຍ.
ເອົາອີກແລ້ວ.
ຂໍນຳເຈົ້າ ຂໍເງິນນີ້ໄດ້ລະ 15,000 ອີກ 5,000. ໂອ້ຍ ສະມາງາມແທ້. ໂອ້ຍ ສະອອນເດ້ ສາຍແຂນເຈົ້າບໍ່ນີ້ ເຂົາວ່າແຕ່ຝຣັ່ງ. ຂ້ອຍຊິພານ້ອງຂ້ອຍໄປຫາແມ່ ເອົາອີກກ່ອນກະໂພດ. ຂອບໃຈເດີ. ເສຍລະຄົນງາມມືແຕ່ຜູ້ຈະຂາຍ. ສະອອນຢູ່ ຄົນກະສະອອນຢູ່ ມີແຕ່ບ່ອນໃຫຍ່ໆ. ບາຍແມ່ນົມ ອີຫ່າ ຢາກບາຍນົມຂ້ອຍ ໃຫ້ແນ່ ແຕ່ບໍ່ວ່າຢາກບາຍຫີ.
ເອື້ອຍຈອຍ ມັນສວຍແລ້ວໄດ໋ເອື້ອຍ ດຽວນີ້.
ສວຍແຕ່ບໍ່? ໂອ້ຍ
ໄປ ໄປ ໄປ
ເອົາເງິນນຳຜູ້ເສື້ອລາຍໄດ້ບໍ່ໄດ້ສັກຄືນວ່າ.
ໄປຫາອີແມ່ນີ້ມັນກະສວຍພໍແຮງເລີຍ ເອື້ອຍຈອຍ.
ເອີຍ ດຽວນີ້ນະ ໝູ່ສູກໍຍັງເປັນແສບເປັນສາວແລ້ວ. ເອື້ອຍວ່າຊິພາໝູ່ສູນັ້ນໄປເກັບດອກໄມ້ ມາໄຫວ້ພະຍາມວັນພະວັນສິນ.
ແມ່ນແລ້ວເນາະເອື້ອຍ ຄຳມຸກກໍຄິດຢູ່ດອກ.
ແຕ່ວ່າມາມື້ນີ້ມີຈຸດພິເສດຢູ່ເດ້. ຕັ້ງໃຈມາເຈເຮືອນ ອາຈານໂສວ່າຊິໃຫ້ເງິນກູ 100,000 ບໍ່ທັນຝາກມາໃຫ້ຢູ່. ເພິ່ນວ່າສົມປອງເອີຍ ວ່າຊັ້ນ ມາໂດຍເລີແກເດີ ຊິໃຫ້ 100,000 ທິບວ່າຊັ້ນ.
ມື້ອື່ນຈັ່ງເອົາ.
ບໍ່ທັນເຫັນນະ ກໍໄດ້ 15,000.
ຍິນແລ້ວບໍ່ເອື້ອຍຈອຍ? ມື້ອື່ນຈັ່ງເອົາເອື້ອຍ.
ຈ້າ.
ຄ່າໂຕ.
ຄ່າໂຕກໍບໍ່ຈຸບຫຼອກ ບໍ່ 450,000 ຜູ້ຊື້ເລກ ເປັນບ້າບໍ່? ຊື້ 52 ແລ້ວມາອອກອັນ 47.
ເອົາ ມາຢູ່ ມາຢູ່ນຳກັນເດີແມ່ເດີ.
ວ່າຢູ່ບ່ອນດຽວມັນຈະບໍ່ໄດ້.
ตัวคนเดียวเดินทางเดี่ยวจากเมืองร้อยเกิน ลาพ่อแม่พัน ก้าวเผชิญเดินนองน้ำตา สอบรักไม่ผ่าน ช้ำใจติดรอเรื่อยมา ได้กอดแล้วเขาก็ลา ฝากหยดน้ำตาเต็มห้องดวงใจ
ສວດໆ ລຸກມາຢູ່ມາຢູ່ນຳກັນເດີ.
แล้วเขาก็ลา เราหลั่งน้ำตา เจ็บมากี่หน แบกความช้ำมา จำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปเขาจึงเห็น ไม่ทันเกณฑ์ผู้ชาย มีราคาใดไหวน้ำตาทุก เป็นนาที่มีมองเศร้า ความเหงาคว้าตำแหน่งเคยมา เปิดใจรับไอ้ทุกครา น้ำตาน้องไม่เคยลบดี เหมือนเขาเข้ามาเปิดบัญชี มาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากน้ำตา เรานาได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้เรา ส่วนเขาได้คำสาวตอบแทน อุกอังแค้นมีแฟนสถาอุกอังแค้นมีแฟนสถาเปิดปัญญาเปิดราคาตกวิชาแท้ยังแทบบ่ไหวหักแล้วพายแล้วพายใช้กันยังมาถวยอุกกันมาสวยกันยอมใจ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใครผ่านมาก็เอาน้ำตาฝากไว้ ใจอ่อนตัวเพราะน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำและยิ่งต้องหักสวงใน ไม่ไหวยิ่งกว่าบาดไทยแทงตู ถ้ามัวยากหัวบอนว่าไอ้โปรดสงสารในธนาคารบางที วอนลูกอีกมาถอนปิดบัญชีช่วยไถ่น้องจะมี ของขวัญ คนละผู้ชายที่ช่วย คนละผู้ชายที่ช่วยสิรวยเงินต้องมาว่าให้น้ำตาให้น้องยิ้มได้ก็ว่าให้ยกใส่หัวเลิกหัวเลิกอย่างเดียวการหัวใจน้องเหี่ยว ฉันใช้ใจเดียว มาปิดแบง เด้อ